และสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมในราคาที่ประหยัด ผมก็แนะนำร้าน OverTopup เลยนั่นเองครับ เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นๆ และรวมไปถึงเดคาลอนจีในราคาที่ถูกและโคตรประหยัดสุดๆ ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อทางร้านได้ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ และก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ ช่องของเราก็ได้เปิดฟีเจอร์ Super Thanks และ Super Chat ตอนไลฟ์สด ซึ่งท่านผู้ชมสามารถมองหาสัญลักษณ์ขอบคุณ และสัญลักษณ์ดอลลาร์ตอนไลฟ์สด เพื่อ support ช่องของเราได้เลย ซึ่งมันก็จะทำให้ใครที่ใช้งานฟีเจอร์นี้ ก็จะมีสีแชทที่เป็นเอกลักษณ์กว่าชาวบ้านเขา และต้องกราบขอบพระคุณมากครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมผลงานของเรามาโดยตลอด และก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะพบผมครั้งครับกับช่อง Dark Sky ครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีเกมมือถือสุดฮิตครับ ที่อยากจะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ ชื่อเกมว่า TRAHA Global นั่นเองครับ ซึ่งผมจะบอกท่านผู้ชมเอาไว้เลยครับ ว่าสำหรับเจ้าเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมแนว MMORPG แนวเก็บเลเวลนั่นเองครับ และณตอนนี้นะครับในทางตัวเกมเนี่ยก็ได้ทำการเปิดบริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ และสำหรับ part นี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาไปดูบรรยากาศต่างๆ ภายในตัวเกม ว่าที่จริงแล้วเจ้าเกมนี้มันมีระบบลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง และถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันได้เลยครับ ไปครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ และในส่วนของระบบแรกครับ นั่นก็คือในส่วนของระบบการเลือกคลาสสายอาชีพเริ่มต้นของสำหรับเจ้าเกมนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ในทางระบบจะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกฝั่งนะครับ มันก็จะมีฝั่งสีแดงและรวมไปถึงฝั่งสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ พอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกฝั่งได้แล้วครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการกดจิ้มเน็กไปได้เลยนะครับ เสร็จทีนี้ครับเขาเนี่ยก็จะให้เรานะครับมาทำการเลือกในส่วนของคลาสสายอาชีพเริ่มต้นครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับ ต่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกอาชีพหมัดหรือว่านักดาบอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราเนี่ยสามารถทำการปรับเปลี่ยนในส่วนของคลาสสายอาชีพตัวนี้นะครับได้ตลอดเวลานะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมลองไปดูในส่วนของอาชีพแรกนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นดาบยักษ์นะครับ ก็คือนักดาบนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยจะคล้ายๆอารมณ์แบบ guardian นั่นเองนะครับ ก็จะมีโล่ขนาดยักษ์นะครับ ส่วนสายอาชีพต่อมาครับ อันนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็น assassin นะครับ เพราะว่าในเรื่องของอาวุธของเขาครับ มันจะเป็นคล้ายๆกริชหรือว่าดาบสั้นนั่นเองนะครับ ส่วนสายอาชีพต่อมาครับ อันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชม นั่นก็คือในส่วนของนักหมัดครับ ส่วนสายอาชีพต่อไปครับ อันนี้เนี่ยเป็นนักเวท ส่วนอาชีพต่อมาครับ อันนี้เนี่ยนั่นก็คือนักธนูนั่นเองนะครับ ส่วนสายอาชีพสุดท้ายครับ นั่นก็คือในส่วนของเคียวนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราเนี่ยสามารถครับเลือกเพศของตัวละครได้นะครับ อันบนเนี่ยจะเป็นเพศผู้หญิงนะครับ ส่วนตรงด้านล่างครับจะเป็นเพศผู้ชายนะครับ ส่วนอันลงมาครับ อันนี้จะเป็นโลลิสาวน้อยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเพศผู้ชายเหมือนกัน แต่ว่าร่างกายจะค่อนข้างกำยำนิดหนึ่งนะครับ พอท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลือกได้แล้วครับก็ทำการกดจิ้ม Next ไปได้เลยเสร็จทีนี้ครับในทางระบบก็จะพาเรานะครับมาตกแต่งในส่วนของรูปร่างโมเดลของตัวละครครับซึ่งตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมจะเป็น ยู ไอ แบบสำเร็จรูปนะครับเหมาะสำหรับใครครับขี้เกียจแต่งตัวนะครับก็สามารถครับมาทำการเลือกแบบสำเร็จรูปเลยก็ได้นะครับแต่สำหรับใครครับไม่พึงพอใจตรงนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอยู่ครับตรงด้านซ้ายมือนะครับซึ่งตรงนี้แหละท่านผู้ชมครับสามารถครับมาทำการตกแต่งรูปร่างหน้าตาเนี่ยตามใจของท่านผู้ชมได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของดวงตานะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทรงผมนะครับส่วนนี้ล่ะจะเป็น body นะครับหรือว่าความสูงของร่างกายนั่นเองนะครับส่วนนี้ล่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นครับเนี่ยจะทำให้ร่างกายแบบว่ากำยำนะครับเนี่ยหรือว่าให้อ้วนก็ได้ก็แล้วแต่นะครับส่วนตรงด้านล่างครับจะเป็นในส่วนชุด costume ครับซึ่งเราเนี่ยสามารถครับเนี่ยทำการลองตกแต่งดูได้นะครับต้องใช้คำว่าลองนะอันนี้เขาไม่ได้ให้ฟรีนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยตกแต่งจนพึงพอใจแล้วครับก็ทำการกดจิ้มตรงนี้ครับจากนั้นแล้วครับก็ทำการตั้งชื่อแล้วก็กดเริ่มเกมไปได้เลยนั่นเองครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จทีนี้นะครับเราลองมาดูในส่วนของบรรยากาศครับและระบบคร่าวๆของตัวเกมกันบ้างนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมเนี่ยลืมบอกท่านผู้ชมไปนะครับว่าสำหรับเจ้าเกมนี้สามารถเล่นในส่วนของเวอร์ชัน พี ซี ได้นะครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเกมนะครับจากใน Steam ได้นะครับหรือใครเนี่ยจะเล่นในส่วนของมือถือหรือว่า Emulator อันนี้ก็เล่นได้นะครับอ่ะเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการดาวน์โหลดมาครับถ้าหากว่าภาพเนี่ยมันไม่คมชัดครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดจิ้มมาที่สามขีดครับจากนั้นแล้วครับมองหาคำว่า setting นะครับก่อนในส่วนตัวเนี่ยผมปรับแบบ Ultra นะครับอันนี้น่าจะเป็นกราฟิกแบบสูงสุดและภายในเกมภาพเนี่ยสามารถหมุนได้ถึงสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งในทางระบบจะมี auto quest นะครับแต่บาง quest เนี่ยมันจะให้เราเนี่ยได้ทำการตี monster หรือว่าให้เราเนี่ยฟาร์มครับกับ monster ต่างๆครับซึ่งทางนี้จะไม่มีระบบ auto bot นะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยต้องเล่นมือเท่านั้นเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมต้องกดจิ้มทีละตัวนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นครับสำหรับใครที่เล่นใน Emulator ครับหรือว่าในส่วนของเวอร์ชันมือถือครับซึ่งถ้าหากว่าเครื่องของท่านผู้ชมเนี่ยมีในส่วนของแอปพลิเคชันครับ Auto Click นะครับในทางระบบจะไม่ให้เราเนี่ยได้ทำการโหลด patch หรือว่าเล่นเกมนี้นะครับเขาจะทำการบล็อกโปรแกรมช่วยเล่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะครับก็คือต้องเล่นมือนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตทำการวิ่ง quest สักนิดหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกเลยนะว่าเล่นมือครับเสร็จทีนี้ครับสำหรับใครที่ว่าเพิ่งดาวน์โหลดมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยมองหาไปที่กล่องจดหมายนะครับในทางระบบก็จะมี item ครับเนี่ยที่ว่าเขาแจกให้นะครับในช่วงของการเปิด Open Beta นั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปกดคลิกกันด้วยนะครับเสร็จทีนี้ครับท่านผู้ชมลองมาดูในส่วนของระบบหยิบย่อยครับอันแรกเลยที่ว่าผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ทำการดูครับ นั่นก็คือในเรื่องของระบบการ์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ครับท่านผู้ชมครับจะมีในส่วนของระบบการ์ดด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มค่า status หรือว่าเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครหลักนั่นเองนะครับเนี่ยมันก็จะมีหลายการ์ดนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นประเภทด้วยนะครับ แล้ววิธีการหาการ์ดพวกนี้ล่ะ ก็ได้มาจากการสุ่มกาชาปองนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการกดจิ้มครับ ในส่วนของระบบ summon นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ซึ่งการ์ดครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับจะใช้นะครับในส่วนของเพชรสีม่วงนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ว่าเพิ่งดาวน์โหลดมาครับในทางระบบจะแจกให้กับเราเนี่ยแบบฟรีๆเลยคือ สามพัน เพชรนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการสุ่มให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูเลยก็แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะได้การ์ดแบบ rare หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยทำการลองจิ้มดูนะครับรู้สึกว่าไอ้สี่ใบนี้มันจะมีแสงฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะฮะอ่ะลองจิ้มดูครับก็เป็นระดับสีน้ำเงินนะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับชึบโอ้โหแม่งมีสีแดงไหมเพื่อนโอ้โหได้เป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็สีขาวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมบอท่านผู้ชมเนี่ยทำการครับสุ่มกาชามาแล้วครับก็สามารถครับเนี่ยมาทำการติดตั้งได้เลยนะครับก็ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยการ์ดเราน้อยอยู่นะครับก็ติดตั้งไปก่อนนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยหาการ์ดได้เยอะๆแล้วอันนี้ค่อยมาแบ่งสายของตัวละครเอานะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะเล่นสายไหนอะไรยังไงนะครับแล้วเสร็จทีนี้ครับวิธีการเปลี่ยนคลาสสายอาชีพเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันเนี่ยจะให้เราเนี่ยลองอยู่ สี่ห้า สายอยู่ด้วยกันนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำ mission ครับในช่วง cutscene เริ่มต้นปั๊บเขาเนี่ยจะให้เราเนี่ยได้ทำการเลือกคลาสครับหรือว่าเลือกสายนั่นเองนะครับก็ในส่วนตัวผมเลือกนักธนูนะครับแต่พอท่านผู้ชมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆครับเนี่ยไอ้กุญแจล็อกตรงนี้เนี่ยมันจะหายไปครับซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถครับทำการกดสลับปรับเปลี่ยนได้อีกนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้เนี่ยจะเป็นช่อง item นะครับก็จะมีหมัดเคียวเห็นไหมอันนี้เนี่ยเขาให้มาแบบเริ่มต้นนะครับเนี่ยมันมีทุกคลาสเลยนะครับก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์นั่นเองนะครับส่วนระบบต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้น่าจะเป็นในเรื่องของระบบการ craft item นะครับ cooking เนี่ยน่าจะเป็นในส่วนของอาหารนะครับพอท่านผู้ชมเนี่ยทำการกดใช้ครับเราเนี่ยก็จะสามารถได้รับค่า status หรือความสามารถพิเศษได้แบบชั่วขณะนั่นเองนะครับเนี่ยก็จะใช้เนี่ยพวกมะเขือเทศเนื้อสเต็กอะไรต่างๆนะครับส่วนนี้ครับก็จะเป็น item หยิบย่อยนะครับก็ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถครับเนี่ยกดเข้ามาดูได้เลยนะครับแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมลืมบอกไปนะครับเกมนี้เนี่ยยังไม่มีภาษาไทยนะครับมันเป็นของเซิร์ฟเวอร์ global นะฮะเนี่ยลองกดจิ้มครับไปที่ setting นะครับจากนั้นแล้วครับท่านผู้ชมครับเนี่ยมันจะมีในส่วนของฟังก์ชันในการเลือกภาษาครับเห็นไหมภาษาไทยเนี่ยยังไม่มีมีแต่อังกฤษแล้วก็ภาษาจีนแล้วก็เกาหลีนั่นเองนะครับและก็ในส่วนของระบบต่อมาครับท่านผู้ชมอันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ field boss และนะครับเนี่ยมันก็จะมีบอสอยู่หลายตัวเหมือนกันนะท่านผู้ชมครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะทำการบอกด้วยนะว่า ซี พี ขั้นต่ำของเราเนี่ยควรที่จะมีถึงเท่าไหร่นะครับถึงจะสามารถทำการลงในส่วนของบอสตัวนี้นะครับไหวนั่นเองแล้วเขาเนี่ยก็จะมีการโชว์ด้วยนะครับว่าไอเทมของบอสแต่ละตัวเนี่ยมันเนี่ยจะมีโอกาส drop อะไรให้กับเราบ้างนะครับ field boss เนี่ยผมว่าน่าจะต้องลุมกันหลายๆคนนะครับท่านผู้ชม มันมีเวลาเกิดด้วยเห็นไหมอันนี้เนี่ยสิบแปดนาฬิกาครับส่วนนี้สิบห้านาฬิกาหรือว่าสามโมงเย็นนั่นเองนะครับส่วนอันต่อมาครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของระบบกิลด์และนะครับซึ่งเอเชียสองที่ว่าผมอยู่นะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ายังไม่มีกิลด์คนไทยนะท่านผู้ชมครับจะเป็นแบบว่าพี่จีนนะครับหรือว่าเกาหลีนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวอีกไม่นานแหละผมว่าคนไทยน่าจะมาสร้างกิลด์นะครับเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันเพิ่งเปิดนะครับส่วนต่อมาครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของระบบ costume และนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยก็จะมีเฉดสีเป็นตัวกำหนดด้วยนะครับว่าไอเทมไหนเนี่ยหายากหรือว่าหาง่ายนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการกดจิ้มให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูแบบคร่าวๆนะครับก็ในส่วนของชุดเสื้อผ้าครับก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมครับส่วนอันนี้ครับก็จะเป็น costume นะครับในส่วนของอาวุธนั่นเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ดีเหมือนกันนะสำหรับนักธนูครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตกดดูหน่อยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวครับแล้วเขาเนี่ยก็จะบอกด้วยว่าท่านผู้ชมครับว่าในส่วน costume ตัวนี้ครับมันบวกค่า stat อะไรให้กับเราบ้างนะครับคือว่า costume ของเกมนี้ครับไม่ใช่ว่าจะใส่แล้วให้มันสวยเท่หล่อแค่นั้นนะครับมันยังทำให้ตัวละครของเราเนี่ยสามารถครับโอ้โหเล่นได้เก่งมากขึ้นนั่นเองนะครับส่วนนี้ครับ mission ครับก็จะเป็นในเรื่องของ quest ต่างๆนั่นเองแหละนะฮะท่านผู้ชมเกมนี้เนี่ยมันจะฟรี พี เค นะท่านผู้ชมครับก็อย่างที่ว่าบอกแหละคือมันจะให้เราเนี่ยเลือกฝั่งนะครับประมาณเลเวลสักยี่สิบ สามสิบแหละท่านผู้ชมครับก็จะเริ่มแบบว่า พี เค กันได้แล้วนะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากจะเล่นแบบว่าตัวละครที่ว่ากราฟิกนะครับหรือว่า skill สวยๆเนี่ยผมว่าน่าจะเล่นนักเวทแหละนะครับเพราะว่าจากที่เล่นมาหลายๆเกมเนี่ยนักเวทเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของ skill วงกว้างครับแล้วก็เอฟเฟกต์ skill ที่อลังการนั่นเองนะครับส่วนภาพของเกมเนี่ยก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับกราฟิกอะไรก็ไม่ขี้เหร่นะท่านผู้ชมครับแล้วคนเนี่ยโอ้โหมาเล่นแบบโคตรเยอะจัดๆเลยนะครับส่วนอันต่อมาครับท่านผู้ชมครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของยานพาหนะและนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการลองกดจิ้มให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูหน่อยเลยกันละกันนะครับว่าสำหรับเจ้ายานพาหนะของเกมนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงนะครับก็มีไม่เยอะนะท่านผู้ชมครับเนี่ยก็จะมีเป็นม้าเป็นกวางเป็นหมาป่าอะไรนู่นนี่นั่นนะครับไอตัวนี้เนี่ยเขาให้มาในช่วงเริ่มต้นนะครับส่วนนี้ครับจะเป็นคล้ายๆแบบว่าสัตว์เลี้ยงนั่นเองแหละท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการลองจิ้มดูหน่อยนะครับก็โดยรวมแล้วครับสำหรับบรรยากาศของตัวเกมก็จะประมาณนี้ครับก็ถ้าใครสนใจก็ลองมาดาวน์โหลดลองเล่นดูได้เลยนั่นเองครับผม และก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ที่ผมได้มานำเสนอสำหรับ part นี้และถ้าหากชื่นชอบคลิปนี้หรืออยากจะดู part ต่อไปยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม